สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้พวกเราจะมามีอะไรมาให้ดูค่ะ ของสมัยรัชกาลที่เก้านะคะ พระเจ้าอยู่หัวของเรา
นี่
แตนแตนแตนเอาลงหนึ่งก่อน
สอง ใช่
อันนี้แบงค์ห้าบาทนะคะท่านผู้ชมดูดิห้าบาทด้วยค่ะเนอะเนี่ยเนี่ยผู้ชมเห็นไหมนี่ห้าบาท รัชกาลที่เก้าเดี๋ยวจะพึ่งแน่รัชกาลที่เก้านี่นี่รัชกาลที่เก้าแบบอะไรน้องเน
แบบแบบสิบเอ็ดค่ะ
แบบสิบเอ็ดนะคะ พระเจ้าอยู่หัวของเรา สมัย
สมัยโบราณ
<laughs> สมัยนานแล้ว
ใช่
มันเป็นของธนบัตรหายากที่สุดนะคะเห็นไหมคะ
ใช่ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวหนูจะอ่าน่ให้ฟังนะคะ
นี ไหนอ่านยังไง
ธนไออะไรนะ รัฐบาลไทย
อืม
ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระได้ตามกฎหมายห้าบาทนะคะ
อืม อืมห้าบาท แต่ราคาก็มีราคาอยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยมีราคาอยู่ ราคาไม่รู้เขาซื้อหากันเท่าไหร่นะคะนี่สมัยรัชกาลที่ที่เก้าแบงค์ห้าบาท แบบสิบเอ็ดนะคะ
ต่อไปเดี๋ยวหนูจะ
อืม
ให้โชว์
หนูเคยเห็นยังเนี่ยเนี่ยเพิ่งเพิ่งเห็นใช่ไหม
ไม่เคยเห็นใช่ เดี๋ยวหนูแบงค์ห้าสิบก็เหมือนกับแบงค์ห้านะ
อืม มันจะเหมือนสีเดียวกันเลยนะเนี่ย
ใช่
อ่าแบงค์ห้าบาทกับแบงค์ห้าสิบ
เหมือนกัน
เนี่ยคล้ายๆกันเลยนะท่านผู้ชม ดูดินะผู้ชม นี่ นี่ นี่ห้าบาท อันนี้ห้าสิบนะเหมือนกันเลย
เหมือนกันแต่ว่า
สีสีคล้ายๆกัน
ใช่ สีคล้ายๆกันแต่แต่เลขมันไม่เหมือนกันนะคะ
เออ นี่
มา
อันนี้ห้าสิบบาท
เดี๋ยวหนูอ่านห้าสิบ
ห้าสิบบาทธนบัตรหายาก
มาเดี๋ยวหนูอ่านให้ฟัง
อ่านทำไมลูก
รัฐบาลไทยธนบัตรเป็นเงินที่ชำระ
นี่มันจะมีใบด้วย
ตามกฎหมาย
นี่หนังสือหนังสือออกมา
ห้าสิบบาทค่ะ
หนังสือห้าบาทออกมา นี่ประมาณนี้โอเค
กินน้ำก่อนหิวน้ำ
อันนี้สิบบาท หายาก ถ้าใครมีก็เก็บไว้นะคะ แต่ว่ามีราคาอยู่ไม่รู้เขาซื้อหากันเท่าไหร่นะคะ
เดี๋ยวหนูขออ่านใบนั้นหนู
มันจะมีอันแพง อันไม่แพง ถ้า
ยาย
ถ้าของแพงมันก็จะจะมีตัวหนังสืออยู่ตรงนี้ นี่มันจะราคาปกติไม่รู้เท่าไหร่
ยายไหนยายบอกให้หนูอ่านอันนั้นไง
แบงค์ห้าบาท แบงค์ห้าบาทกับแบงค์ห้าสิบบาทนะ พี่น้องดูโอเค เหมือนกันเลยใช่ไหมนี่เห็นป่ะเนี่ย
หนูชื่อช่องเนเน่โนโน่ Channel นะคะ ไปดูกันได้นะ
นี่ห้าบาทเห็นไหมคะนี่ด้านด้านหลังนี่ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้า
เอา
ด้านหน้า โอเคค่ะ
ปีหน้าจำได้ไหมที่หนู
อืม
ที่หนูรีวิวเงินอันนั้นน่ะจำได้ไหม
อืม
อันละหนึ่งบาทอะหนึ่งบาท
ปีหน้าไหน
ปีไม่หมายถึงว่าเมื่อวานเออใช่คลิปที่แล้วที่หนูที่หนูรีวิวอันนั้นไปก็คือจะเป็นแบงค์หนึ่งบาท
คลิปที่แล้วคลิปที่แล้วอืม อืม อืมอืม
กับยี่สิบบาท
ถือถือไปด้วยอืม
อันนี้ห้าบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ห้าสิบเนาะ
อืมใครมีก็เก็บไว้ก่อนนะคะใครมีเก็บไว้นะคะแต่ตอนนี้ก็มีราคาอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่าไม่รู้เขาซื้อกันเท่าไหร่
คล้ายๆกันมาก อันนี้หนูไม่ได้ขายนะคะหนูจะมารีวิว
เขาเขาซื้อหากันเท่าไหร่ไม่รู้
เดี๋ยว ปีหน้าเดี๋ยวหนูจะรีวิว
ปีหน้าปีหน้าที่ไหนคลิปหน้า
เออเออนั่นแหละคลิปหน้านะคะหนูจะรีวิวสระว่ายน้ำแล้วก็จะเล่นน้ำให้ดู
โอ้ยอยู่ไหนเนาะสาว
นู่นอยู่ตรงนู้นอ่ะ มาเดี๋ยวต่อไปจ้านั้นกันเลย นี่ค่ะ เห็นไหม
อืมสมุด
นี่
มีหนังสือ
เดี๋ยวหนูอ่านให้ดูนะคะ รัฐบาลไทยธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย สิบบาท แล้วก็ ธนบัตร สิบบาทแบบสิบเอ็ด ผิดอันเหรอ
<laughs> ก็หนูมาอ่านแบงค์ยี่แบงค์สิบเนี่ยลูกหนูไม่ได้อ่านแบงค์ห้าบาท
อะไร
<laughs> ใครกูหัวสะตอ <laughs> มันจะมีด้านนี้สิบบาท ด้านนี้ห้าบาท <laughs> ไปอ่านอันนู่น แต่ว่าเหรียญห้าบาทเราก็มีนะคะห้าบาทพศพศอะไรนะสองพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อย
หกไม่ใช่
หกสี่สิบหกนะสี่สิบหก
เฮ้ยเก้าสิบหก
สี่สิบหก
เออนะเดี๋ยวหนูอ่านให้ดู
แต่ว่าสี่สิบจะแพงถ้ามี
รัฐบาลไทย
ถ้าใครมีสี่สิบ ห้าแบงค์ห้าไอเหรียญห้าบาทพศสี่สิบสองพัน